ตอนนี้คือพวกผมอะลง mod กันอยู่ ซึ่งเดิมทีที่ผมพูดไปก็จะมีแค่2 role ก็คือมีคนที่ต้องคอยซ่อมยาตามจุดต่างๆ กับฆาตกร ไอ้ mod เนี่ยมันจะเพิ่มตำแหน่งมาอีก 4 ตำแหน่ง มันจะมี 1 ก็คือเป็นหมอ หมอเนี่ยจะมีความสามารถใส่เกราะให้เพื่อนได้ คนที่โดนใส่เกราะเนี่ยมันจะขึ้นเป็นขอบขอบสีฟ้ารอบตัว ซึ่งไอ้ตัวที่โดนใส่เกราะเนี่ย impostor หรือฆาตกรอ่ะจะไม่สามารถฆ่าเขาได้ จนกว่าเขาจะฆ่าหมอ 2 engineer หรือช่าง ช่างมันมีความสามารถในการซ่อมส่วนไหนของยานก็ได้ครั้งเดียว แล้วก็มีความสามารถในการโดดลงหลุมหรือโดดลงท่อ ส่วนอันที่ 3 เป็นโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์จะคล้ายๆกับฆาตกร แต่ไอตัวเนี้ยเนี่ยมันจะไม่สามารถฆ่าใครได้เลย ไอตัวเนี้ยคือต้องคอยแบบ ทำตัวให้ผู้เล่นคนอื่นอ่ะสงสัยมันเพื่อโหวตมันออกจากยาน ถ้ามันโดนโหวตออกจากยานเนี่ยมันก็จะชนะคนอื่นก็จะแพ้ อีกตัวหนึ่งเป็น officer หรือตำรวจ ตำรวจมีความสามารถคล้ายๆกับฆาตกร คือเขาสามารถฆ่าใครก็ได้ในเกม แต่เขาต้องฆ่าให้ถูกตัว สมมติถ้าเขาฆ่าผิดตัวแบบไปฆ่า คนเนี่ยเขาก็จะตายเอง อารมณ์คล้ายๆกับฆาตกรแหละ ตัวตำรวจ
อ๋อโอเค
สวย หาคนเกาะละ
กัน
จะฆ่าพี่หรือเปล่าแทน แม่งเห็นแค่ปลายเท้า แทบช็อก เฮ้ย พี่โอมกอติดผมว่ะ เฮ้ย เฮ้ยพี่โอม เอาว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย ต้นเกมอีกแล้วเหรอ ต้นเกมอีกแล้วเหรอ
พี่เก่งตายแล้ว
เดี๋ยว
ประเด็นคือเลือดเต็ม
ซ้ายแน่นอน
จอเลยจ้า
ตายแน่นอน
โอเคเดี๋ยวให้คนที่เห็นเหตุการณ์เป็นคนแจ้งจำอธิบายมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เมื่อกี้คือเราไปดูกล้องใช่ปะ ก็แบบเดินหาศพมาแหละ แล้วก็แบบดูกล้องแล้วก็จึ๊ดๆแล้วก็เห็นสีชมพูกับสีส้มยืนประเจิดประเจิดกันอยู่หน้าประตู แล้วเหมือนประตูหนีบสีส้มอ่ะ
ตายแล้วคาหนังคาเขาหรือเปล่า
ประตูหนีบตาย
โอ้ตายแล้วคาหนังคาเขา
แต่ว่าเพื่อนไม่ report ไง ว่าจะเลี้ยง
โหวตโหวตโหวตกดโหวตกดโหวต
พี่เก่งกว่ากูอีกแล้ว
โหวตสักทีแมน
คนไหนอะพี่
กดที่ชื่อใครก็ได้มึงโดนโหวตออกอยู่แล้ว
แอนเองเป็น official เหรอ
มึงฆ่าคนต่อหน้ากล้องอ่ะ กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยกูเป็นโจ๊กเกอร์ไอ้เหี้ย กูยังไม่ได้ใช้ skill เลยแต่
อีกแล้ว
โจ๊กเกอร์ สัตว์
กัน
อาจารย์ตัวเอง
มึงเชื่อไหมว่ากูกระโดดท่อ ให้มันดู แล้วมันก็ฆ่ากูไอ้เหี้ย
เปิดโรงพยาบาล เอ๊วันนี้น่าจะได้แบบว่า เป็นแต่คนดีดูจากทรงแล้วนะฮะ ไม่น่าได้เป็นคนร้าย กูว่าแล้วไอสัตว์เอ้ย
มึงจะทำอะไรเก่ง ฮะ มึงจะทำอะไรกูถาม แล้วมึงโหวตใครเนี่ย
ไม่ถามว่าตายที่ไหน
เฮ้ยมึงโหวตใครกัน
มึงไม่ถามว่าตาย
ฮะนี่จะไม่พูดกันเลยเหรอ
อยู่ตรงไอ้ที่หมุนหมุนน้ำ
เฮ้ยผมไม่ทันแล้วมั้ง
เอาก็เห็นถามว่าอยู่ที่ไหนอ่ะ
กูคงตายแล้วแหละดูสภาพเนี่ย
โอ้โห
เฟสเดี๋ยวพี่ตามไปหา
เป็นไปได้วะ
สงสัยอะไรกูกันเนี่ย
ใครสีฟ้าครับผมอยู่กับสีฟ้านะ
ฮะ
ผมอยู่กับพี่สีฟ้าตอนเจอศพอ่ะ
อยู่กับสีฟ้า
เดี๋ยวเห็นได้ไงผมยังไม่เห็นใครเลย
ขาพี่อ่ะพี่
อันนี้โหวตใครโหวตกูกันเหรอ ถามจริง
ถ้าพี่โอมตายกูบอกเลยนะโคตรแพ้ไอ้สัส
ถามจริง
กูไม่เจอใครเลย
ไม่ใช่ไม่ได้โหวตพี่
กูไม่เจอใครเลย
กูคงตายแหละเฟสเดี๋ยวพี่เข้าไปหาไอ้ตองต้อนรับกูด้วย ใครเขาโหวตกูวะกูถามจริง เนี่ยมึงก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ากูไม่เห็นใครเลย กูพูดมาขนาดนี้แล้ว
เหยื่ออารมณ์ไอ้เหี้ยเหยื่ออารมณ์ ปัดแปรดแน่ๆ
อ่ะกูให้ตัดสินใจกันอีกรอบอ่ะ เมื่อกี้กูบอกแล้วว่ากูไม่เห็นใครเลยเว้ย
โคตรไหว
กูไม่เห็นใครเลยเข้าใจไหม
ไม่มีใครโหวตพี่หรอก
อะไรเนี่ย
ทำไมวะทำไม
เหยื่ออารมณ์ไม่ใช่เหยื่ออารมณ์
อย่าหัวโขก
เหยื่ออารมณ์ แม่งเอ้ยกูโคตรสงสารพี่โอมเลยสัส ปาดแปรดเรียบร้อยอะ ไข่ต้มไข่ต้มซบซบซบ
นี่จะโหวตกูอีกไหมกูถามจริงเหอะ
ต้องถูกคนแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
เออ
มันต้องมีใครกูส้นตีนไอ้เหี้ยเก่งเป็นคนส้นตีนนะ
พี่สีขาวอ่ะ
ไอ้เหี้ยเก่งเป็นโจ๊กเกอร์ไอ้เหี้ย
พี่สีขาวอ่ะผมซ่อมไฟต่อหน้าพี่เลยนะ
นั่นน่ะสิ
เหยื่ออารมณ์เฮียโดนปัดแปรดแน่ๆ โจ๊กเกอร์หนึ่ง impostor หนึ่งติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก run กดปุ่ม กดปุ่ม โอ้โหทันพอดี
ไอ้เก่ง มึงเป็นโจ๊กเกอร์ มึงไม่บอก
ใครเป็นโจ๊กเกอร์กูโหวตแล้ว
มึงนี่ แหละ
ไม่มี
กูอะโหวตสีด
เออกูก็โหวตเนี่ยอ่ะ
ไอ้เฮียเหยื่ออารมณ์ว่ะ
ำไอ้เหี้ยกูทุบโต๊ะหลายทีมากมึงรู้ไหม
กว่าจะถูก
โอ้อะไรของมึงเนี่ยเมน เมนทำไมมึงไม่โหวตกูเหมือนเดิมมันได้ไม่จบไอ้ มึงนี่นะ กูสัตว์เล่น MVP มากเลยเฮ้ยเดี๋ยวไปโหวตเท่ากันตั้งแต่ต้นเกมแล้วจบไปละ
ไอ้เฟส
พี่โอมใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
เมื่อกี้มีคนแก้ไฟจากระยะไกลปะ
ใช่
ใคร
เฟสเอง
เฟสอ่ะ
ใช่
เพราะว่าพี่อยู่ห้องไฟ แล้ว
ไฟเสร็จก่อนใช่ไหม
เออมันกำลังจะนี่
แล้วก็พรึบมาหาพี่โอม ใจเย็นใจเย็น รู้ว่าตกใจ
ได้ที่ไหนอะ
เจอมันไม่ได้เจอเมื่อกี้ผมเห็นกดมัน report ขึ้นมาไง
ฝั่งไหนอะลูก
ก็มึงอยู่แถวไหนอะ
มันอยู่ตรงหน้าไอ้ที่มันดูที่ชีพจรตรงที่ดูชีพจร
อ๋อห้องแอดมิน
คนที่ชอบดูที่ประจรนะกูโหวตเลยแล้วกัน
เอา
<laughs> มีคนเดียวชอบดูที่ประจรกูโหวตเลย
ผมโหวตเลยแล้วกันไม่รู้
ไม่รู้ใช่ป่ะ
เดี๋ยว ว่าแล้ว ว่าสีดำ
เหยื่ออารมณ์
ต้องเป็นสีเขียว
เหยื่ออารมณ์ป่ะเนี่ย เหยื่ออารมณ์ป่ะเนี่ย
กูจะบอกว่ากูมี ที่สแกน
จิ้ว จิ้ว
ใครเห็นอะไรเมื่อกี้
สวัสดี
ผมไม่เห็นอะไรอ่ะ
เฮ้ย โอ้
สวัสดีปิง
แพ้แล้ว ทุบโต๊ะดิทุบโต๊ะอเล็กทุบโต๊ะ ทุบโต๊ะ
อะไรนะ เก่งเก่งเห็นอะไร ในตัวฉัน
ฆ่ากูดิ มึงฆ่ากูดิ
เก่งเก่งเห็นอะไร
Oh shit.
กูไม่อยากดูแล้ว มึงไปโหวตมันได้ยังไงวะไอ้ตองอ่ะกูไม่เข้าใจเลยใครโหวตไอ้ตองวะไอ้ควาย
มึงสินะที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
กูกำลังจะพูดเลย
ที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดสินะเก่ง
เหี้ยนี่มันโดดโต้ให้กู โอ้โหไม่โหวตไอ้ตองทำไม
โคตรเหี้ย
มึงรู้สึกยังไงเฟส
ที่สำคัญ ใครมันนัวกูเนี่ย
โคตรเหี้ย
มึงรู้สึกยังไงเมื่อวานอ่ะกูรู้สึกเดียวกับมึงเลยแหละ
เจอกันในท่อ
มีเดินท่อโชว์กูด้วยนะแหม ปาดแปลด